สวัสดีค่ะ รัฐเอาอะไรมาให้ดูค่ะ เมื่อวานนี้รัฐเลิกงานนะคะ แล้วก็เดินผ่าน ร้านขายต้นไม้ดอกไม้อะนะคะ แล้วก็เลยเห็นพริกเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พริกเหมือนเป็นพริกเดือยไก่เนาะ เนี่ยค่ะ สวยๆ เป็นประดับนะคะ เสร็จแล้วรัฐก็เลยได้มา2กระถาง เป็นพริก BO ด้วยนะคะ เป็นพริก BO ด้วย นะคะรัฐได้มา2กระถางสวยมากเลย กระถางละ12ออยนะคะ12ยูโรกว่านิดๆอีกกระถางหนึ่ง ได้มา2กระถางค่ะ โอเคค่ะ ลาไปกับภาพคลิปสวยๆค่ะ นะคะ สวยมากๆเลย เผ็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาต้นเขาปลูกต่อได้ สวัสดีตอนเย็นค่ะ รัฐเพิ่งกลับเข้าถึงบ้านนะคะ วันนี้รัฐได้มันแดงมานะคะ มันแดงมา มันเทศบ้านเรานะคะ ได้มาทั้งหมด15หัวนะคะ รัฐอบทานที่ร้านไปแล้ว2หัว เสร็จแล้วรัฐจะมาอบทานนะคะ ห่อกระดาษแบบนี้นะคะ กระดาษอบขนมทั่วไปนะคะ ห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟประมาณ15นาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัฐจะอบนะคะ สวยนะคะ มันชนิดนี้อร่อยนะ มาเลยค่ะ มาอบกันเลยค่ะ รัฐจะอบประมาณสัก15นาทีนะคะ จับเข้า เรียงเลยนะคะ15นาที ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะแล้วรัฐก็จะ อบเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันอบ รัฐอบมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เรามาดูกันนะคะ มันที่เราอบไว้นะ รัฐอบไว้ทั้งหมด3หัวนะคะ เราก็จะมาปาดกัน นะคะ มาทานอาหารเช้ากัน นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ รัดอบทั้งหมด15นาทีนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปาดให้ดู แล้วก็จะมาผ่า ดูข้างในได้เลยนะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถรับทานได้เลยนะคะ ใช้กระดาษเนี่ยค่ะ กระดาษทำขนมนะคะ ห่อแล้วก็ ปิดท้ายปิดหัวแบบนี้นะคะ หรือจะบิดก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟเข้า ไมโครเวฟนั่นแหละค่ะ ประมาณ15นาที สามารถออกมาทานได้เลย ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ วิธีนี้ง่ายและอร่อยด้วยค่ะ นี่ค่ะ สีก็จะออกมาสวย แล้วก็จะเอาไปทานกับกาแฟนะคะ